เป็นไงบ้างแบบนี้เราออกมาบอกยอมรับว่าจีบแตงโม
ว่าจีบแตงโม
ครับก็ สำหรับตัวผมนะ
ครับพี่โน่มองกล้องครับ
ผมไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
เพราะว่า เออเรา ผมก็ตอบไปตามความจริงอะเวลาที่พวกพี่ถามมาอะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่คิดว่าโอ้โห มันจะมีเออกระแสเยอะแยะเลย ลงข่าวเยอะมาก
แต่ว่าในส่วนของแฟนคลับดูว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันครับพี่โน่ครับ
เออ ผมไม่ไม่คงเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่า ผมว่ามัน มันคงไม่ค่อยมีคนเขาทำกัน
ครับ
นะครับแต่เพียงแค่ว่า ผมมารักพวกเขา
ครับ
พี่ลองคิดดูว่า พวกเขาอะมายืนอย่างเงี้ย มาตลอดสามปีอะ
ครับ
ให้ผมหลอก
ครับ
หรือให้ผมพูดไม่จริงอะ ผมทำไม่ลง
ครับ
นะครับแต่ผมอะแต่ผมไม่ได้แต่ผมตกใจครับว่าโหมันมันเหมือนกับ เหมือนกับประกาศแต่งงานอะ
อ่า
คือผมไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนั้นเพราะว่าเพราะว่า อย่างวันนั้นนะผมไปงานต่อต้านยาเสพติดแต่ว่าข่าวต่อต้านยาเสพติดอะตรงน้อยน้อยกว่านี้เยอะมากเลย คือผมก็เลยคิดว่าเออ เอ๊ะต่อไปนี้เนี่ย ต่อไปนี้เนี่ย เราควรจะต้องพูดยังไง เราต้องควรจะต้องพูดยังไงเหรอคือว่าอย่างอย่างคำว่าที่ผมบอกว่าผมจีบ ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาตีความหมายไปแบบไหน ตั้งแต่เราโตมาเนี่ยเราจีบใครมาบ้าง เรามีแฟนมาแล้วกี่คนจีบติดบ้างไม่จีบติดติดไม่ติดบ้างเรามันก็เยอะแยะอะแต่เราไม่คิดว่าเอ้ย วันหนึ่งด้วยการที่ผมมาจากขอนแก่นเนี่ยนะ บ้านผมก็สอนว่า ใช่ครับอืมคือผมอายคุณพ่อผมอะ ผมอายที่ว่าผมเป็นนักมวยอะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผมจะต้องมา ต่อเพื่อ รักษาภาพผมเพื่อให้คนที่ผมโคตรรักอะ รักผมต่อผมทำให้ลง
ครับ
ครับผมผมรักพวกพี่นะพี่ผมรักนักข่าวนะผมรักงานทางนี้มาก ผมรักวงการนี้มาก แล้วผมก็เชื่อมากๆว่า วงการนี้ยังไงยังไง ยังไงก็ต้องมีความจริงใจอ่ะ
ครับ
แล้วผมก็ยึดถือสิ่งนี้มาตลอดเพราะว่าการที่ผมมีวันนี้ได้ คือการที่ ผมพูดว่าผมคือดินผมก็คือมาจากดินน่ะหรือว่าผมรู้สึกยังไงผมก็พูดอย่างนั้นด้วยความปรารถนาดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันทำให้เออกลายเป็นผล กระทบกระเทือนใจใครหรือว่าอะไรเงี้ยผมขอโทษ
ครับ
แล้วต่อไปเนี่ย เออ ผมคงจะ ระมัดระวังเรื่องคำพูดมากขึ้น
ครับ
แต่ยังไงยังไงผมจะไม่โกหกแน่ๆครับก็อย่างนี้เลย
พี่โน่ครับเสียใจไหมครับที่แบบว่าเราอุตส่าห์พูดความจริงแต่ว่ามันก็มีกระแสแอนตี้อะไรอย่างเงี้ยพี่
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว ที่ผมเห็นนะครับที่ความรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ย แฟนคลับเขารักผมมากนะครับ วันนี้วันนี้ก็เห็นแล้วนะครับแล้ว จากเอ่อใน ทวิตเตอร์ หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาให้กำลังใจเยอะมากๆนะครับคือหมายความว่า แต่แน่นอนมันก็มีทั้งคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจแต่ว่า ผมเชื่อครับ ผมเชื่อว่า คือยังไงอ่ะยังไงยังไงผมก็รักเขาอ่ะคือ คือผมทำไม่ลงถ้าถ้าให้ผมโกหก
น้อยใจไหมโตโน่เราพูดความจริงแล้วแบบแฟนคลับแอนตี้หรืออะไร
อะไรนะครับ ผมไม่น้อยใจนะครับเพราะว่า ผมจะน้อยใจพวกเขาได้ไงครับ ดูวันนี้สิครับ เขารักผมจริงๆครับเขาไม่ได้ว่า เขาไม่ได้โกรธที่ว่าผมพูดความจริงแต่บางคนเขาอาจจะยัง อาจจะคิดว่ามันเร็วไป อาจจะแต่ผมอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งจริงจังอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่า เรายังไม่รู้เลยยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลยจะไปถึงไหนเราก็ยังไม่รู้
มันทำให้เราต้องเบรก
แต่ถ้าจะให้ผมแต่แต่แต่ถ้าจะผมบอกว่าผมไม่รู้จัก ผมไม่ได้ทำอ่ะ มันไม่ใช่นิสัยผู้ชายอย่างผมครับผม
เราปล่อย
โน่ค่อนข้างจะเครียดกับกับกระแสต่างๆที่ออกตามมา
ผมสงสาร ผมสงสารเอ่ออย่างผมสงสารงานอะไรนะอปสนะครับ ข่าวก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่กลายเป็นเรื่องนี้เข้ามาแทนคือผมเลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ต่อไปมันจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าพอหลังจากที่ ได้คุยกับผู้ใหญ่ได้คุยกับหลายๆฝ่าย พี่ครับ ผม ผมรักพวกพี่อ่ะ ผมรักคนดูของผม แล้ววิธีการรักของผมอ่ะ มันคือการรักแบบนี้แหละ มันคือการพูดความจริง มันคือความจริงใจ มันคือความรักที่มีต่องานผมเข้ามาตรงนี้นะพี่นะ ไม่ได้เข้ามาหาแฟนนะ ผมไม่ได้เข้ามาหาเมีย ผมเข้ามาทำงานตามความฝันของผมเพื่อคนที่ผมรักแล้วก็ให้เขามีความสุข ซึ่งอันนี้ก็ยังอยู่ในอันดับหนึ่งในหัวผมแล้วก็ฝังอยู่ในใจผมตลอดเวลา ตั้งแต่วันแรกที่พวกพี่มาสัมภาษณ์ผมจนถึงวันนี้ผมรู้สึกสำนึกบุญคุณพวกพี่ตลอดเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ย ผมเดินต๊อกต่อยข้างถนนมันไม่มีใครสนใจนะพี่ วันนี้ผมมีโอกาสได้เป็นแบบอย่างผมมีโอกาสได้เป็นตัวอย่างของใครหลายๆคน ผมขอไม่เลือกใช้วิธีโกหกเพื่อให้ภาพผมมันดูดีแต่ผมขอใช้วิธีสร้างความจริงใจความรักที่มีต่องานความรักที่มีต่อคนดูความรักที่มีต่อแฟนเพลงทำมันออกมาจากใจของผมแล้วให้มันรู้ไปเลยว่า ผมอยู่ได้หรือไม่ได้ครับผม
โตโน่เองกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะของชีวิต
พี่ครับ
ธรรมดาของคนทั่วไป
โหพี่ คนเรามีแฟนมาแล้วกี่คน ผมมีแฟนมาแล้วเจ็ดแปดคนแต่ผมแค่ตกใจว่า เดี๋ยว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 
โอ๊ย
เดี๋ยวอันนี้ผมพลาดผมพลาดอีกแล้วเหรอ ผมพลาดอีกแล้ว
จริงหรือเปล่าพี่โน่ยังไงยังไงยังไง
ไม่ใช่เจ็ดเจ็ดแปดคนนี่คือตั้งแต่โตมาเป็นวัยรุ่น
เจ็ดคนยังไง อ๋อ
ใจเย็นๆถือป้ายอ่ะ คือว่า หมายความว่าก่อนจะเข้าวงการอ่ะเราก็มีเออเราก็มีความรักเราก็มีแฟน
อ๋อมีคุยบ้าง อ่า
แต่เราไม่คิดว่าเออวันหนึ่งพอเราจะบอกว่าเออครับผมผมคุยกับคนนี้อยู่ผมไปดูหนังคนนี้แล้วมันจะเป็นเรื่องขนาดนี้
อ่า
ครับผม
พี่โน่มีข่าวว่าผู้ใหญ่เรียกเขาไปคุยตักเตือนเลยเรื่องนี้
ไม่ได้เรียกเข้าไปคุยหรอกครับโทรมาหา
เออโทรมาหาว่าว่า โทรมาเชิงตักเตือนหรือเชิงยังไงครับ
อะไรครับ
เชิงโทรมาเชิงไหนอะไรยังไงครับ
ก็โทรมาแล้วก็บอกว่า มึงแมนมากไปหรือเปล่า ครับ ผมก็ตอบว่าโอ้พี่ครับก็ไม่อยากโกหก
ครับ
ครับ พี่เขาก็บอกเออแต่ว่าต่อไปเนี่ยตอบอะไรก็อย่าตอบเหมือนกับว่ามึงมาจากป่านะ <laughs> คือตอบให้มันดูเป็นแบบอยู่มาต้องหลายปีแล้วเอออะไรประมาณนี้ครับแต่
ครับเขามีแบบเบรกหรืออะไรยังไงแบบไหม
ครับ ไม่ไม่ครับคือคืออย่างผู้ใหญ่ที่เขาโทรมาหาผมเขาไม่ได้สนับสนุนให้ผมโกหกอยู่แล้วเพราะเขาก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไงแต่เพียงแค่ว่า เขาก็อยากให้เออผมหมายถึงว่าอยากให้รู้ว่าเออโตโน่ กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยมันสำคัญนะเออส่วนรวมเวลาที่เขาอ่านเนี่ยแล้วเขาอ่านตัวหนังสือหรืออะไรไปเนี่ยบางครั้งมันแรงสำหรับเขานะในการที่เราพูดตรงอะไรเงี้ยซึ่งผมขอโทษนะผมขอโทษคือ ผมผมอยู่บ้านผมก็เว้าอีสานผมผมมาอยู่พี่ผมเว้ากลางเว้ากลางผมรู้สึกยังไงผมก็พูดจังสั้นครับผมแต่ผมบ่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังซี่ผมขอโทษหลายๆครับผม ครับก็ถ้าถ้าต่อไปถ้าถ้าต่อไปถ้าต่อไปผมก็จะพูดให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับเวลาที่พี่ถามผมว่าจีบไม่จีบจีบไม่จีบผมก็จะไม่ตอบว่าจีบหรือไม่จีบผมก็ตอบว่าอ๋อคุยครับผม ครับผมแต่ผมก็รู้สึกว่าผมอายกกลิ้นผมครับผมครับ
กับแบบกระแสที่เกิดขึ้น
อ่ะโน่คะกับตอนนี้พอมีกระแสข่าวนี้เราจะแบบคีปลุกหรือว่าพยายามลดความสัมพันธ์หรือว่าเดินหน้าต่อ
ไม่ไม่ครับมันไม่ชี้ครับคือว่าตอนตั้งแต่แรกเลยมันไม่ใช่ว่าผมคือว่าผมอ่านข่าวเนี่ยผมตกใจที่มันบอกว่าอะไรนะ โตโน่ออกตัวแรง ประกาศจีบใครจะไปประกาศจีบคนพี่จะจีบติดหรือไม่ติดเรายังไม่รู้เลยแต่ว่าพอพี่มาถามผมก็ตอบไปตามไอ้ความรู้สึกของเรานะครับผมดังนั้น ไอ้อนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตเลยครับพี่แล้วตอนเนี้ยถามว่าอย่างอย่างตัวของโมเองอ่ะ เขาก็หมายถึงเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรจากเราอ่ะก็คือมันเพิ่งเริ่มคุยกันได้สองอาทิตย์นะครับจะเป็นยังไงต่อไปผมก็ยังไม่รู้เลยแต่ผม แต่ผมก็แล้วผมก็ไม่ได้สนด้วย ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงผมไม่ได้สนใจที่ว่าเอ๊ะจะได้คบหรือไม่ได้คบจะเป็นแฟนหรือไม่ได้เป็นแฟนผมแค่อยากจะบอกหลายๆคนว่าเออผมคุยกับผู้หญิงคนนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าจะให้ผมโกหกอะ ผมอายตัวผมเองแล้วผมทำไม่ลงครับผมถ้าจะให้คนมาตามเชียร์ผม
ครับ
ในสิ่งที่ผมพูดไม่จริง ผมทำไม่ลง
ครับได้คุยกับได้คุยกับแตงโมยังครับหลังจากที่พูดออกไปวันนั้น
ครับ คุยครับก็คุยครับ
เขาบอกว่าว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็
ช็อกไหมฮะ
ที่เขาบอกเราเขาก็ตกใจนะครับที่เราเออเออ กล้าพูดอะแต่ว่าจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้ทั้งหมดครับมันก็คุยเรื่องอื่นเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างนี้ไปด้วย
เห็นบอกว่าเขาเข้าโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลโน่ได้
ใช่ครับไม่สบายทราบข่าวครับทราบข่าว
ได้ไปยงไปเยี่ยมอะไรยังไงไหมครับพี่โน่ครับ
ไงบ้างได้ไปเยี่ยมหรือยัง
ไม่ได้ไปเยี่ยมครับผมอ๋อไปที่โรงพยาบาลเหรอครับที่โรงพยาบาลผมไปเยี่ยมนะ
ครับครับ อ่าครับผมเขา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 เป็นไงมั่งอะไรยังไงมั่งพี่
ครับ ก็ตอนนี้หายแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้หายแล้วครับ
อืมเรียกว่ายังไงก็คือคุยต่อไป
ก็ ก็เป็นเพื่อนกันไปนะพี่คือว่าให้เรา
ยังไงดียังไงดี
เอาเราอะไรยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ
ยังไง
มา
ครับผมคือก็คือก็ก็ดูกันต่อไปพี่ผมไม่ได้ไปจำกัดหรอกว่าว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอะไร จะจะเป็นยังไงต่อไปเราก็ยังไม่รู้หรอกแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำนะ คือทำงานของผมอ่ะให้มันดีที่สุดอยากให้พวกพี่ๆเนี่ย สนใจในตัวงานของผมด้วย อย่างล่าสุดพ่อแม่พี่น้องครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ของต่อต้านยาเสพติด นะครับผมก็อยากให้พี่ๆลงกันเยอะๆเพราะว่า เรื่องส่วนรวมอ่ะมันใหญ่กว่าเรื่องส่วนตัวนะ เวลาที่เด็กๆอ่านน่ะ อ่านไอ้หัวข้อยาเสพติดเนี่ยให้รู้ว่ามันเป็นปัญหาของชาติน่ะดีกว่าที่จะมาอ่านว่านี่วันนี้โตโน่จีบใครวะหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ถามว่ามันมันมันยังเร็วเกินไปนะครับมันยังเร็วมากสำหรับสองอาทิตย์เอาไว้ผมรู้สึกรักหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วผมขอแต่งงานเลยดีกว่านะแต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องตอนเนี้ยมันไม่สำคัญเท่ายาเสพติดหรอกครับพี่สนใจที่ยาเสพติดนะครับ
โน่โน่ค่ะพอดีมันมีข่าวมีคนแซวบอกว่าพอโน่ประกาศบอกว่าจีบแตงโมปุ๊บแตงโมช็อกเข้าโรงพยาบาลเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับพี่ครับผมว่า
ค่ะ
ครับผมก็ ใช้วิจารณญาณครับผมอย่าอย่าไปตลกกับอย่างนั้นเลยมันมันไม่ใช่ความจริง
อ่ะ
ได้ข่าวว่าแม่เราห่วงมาก
ครับ
กับเรื่องนี้
แม่แม่ก็เป็นห่วงแม่เป็นห่วงเพราะว่า มันยังมีตัวงานอีกหลายงานเลยที่เป็นแบบ เออที่เราจะต้องลุยกับมันแล้วก็เต็มที่กับมันนะครับเราคุณแม่ก็เลยเป็นห่วงในจุดนี้แต่ว่า เชื่อเถอะครับ ผมเชื่อนะ ผมเชื่อมั่นในความจริงใจนะผมเชื่อมั่นในเรื่องของความดีของการคิดดีของการทำดีของการพูดดีนะการที่ผมจะคุยกับใครหรือทำอะไรในครั้งเนี้ย ผมไม่ได้หวังอะไรจากใครเลย ผมไม่ไม่ได้คิดว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะยืดหรือไม่ยืดจะเป็นอะไรยังไงคือผมพูดในสิ่งที่ผมทำผมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมพูด มันคือสิ่งที่เป็นผมผมโตมาแบบนี้นะครับผมก็อยากให้หลายๆคนเออเข้าใจแล้วก็อย่าแฟนๆทุกคนหรือ ใครก็ตามแต่อย่าอย่าซีเรียสกับเรื่องนี้เลยนะครับผม
คุณแม่ชอบแตงโมไหมคะ
อะไรนะครับ
คุณแม่ชอบแตงโมไหมคะ
โอ้ยพี่ครับสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้อะไรครับผมครับ
ก็ไม่ได้ห้ามนะเราจะจีบ
ผมขับรถเก่าครับผมผมไม่มีรถเบนซ์ครับไม่มีไม่มีไม่มีไม่จริงครับไม่จริง
แล้วช่วงนี้